สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะในช่วง aen คานะครับ วันนี้คือมีคำถามหลาย ๆ ท่านมาว่าทำไมถึงต้องสลับยางรถนะครับ แล้วเราไม่สลับแล้วจะมีเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะหรือควรจะสลับเมื่อไหร่นะครับนะถ้าไม่นับเลขหลักกิโลนะครับ เพราะว่าอัตราการใช้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ อันนี้จะให้ดูอันนี้คือยางที่สลับมาแล้วนะครับ ผมไอยางเส้นนี้อยู่ล้อหลังนะครับ ปกตินะฮะ นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูยางที่อดีตอยู่ล้อหน้านะครับ แต่ตอนนี้อยู่ล้อหลังนะครับ อันนี้คืออดีตอยู่ล้อหน้านะครับนะเดี๋ยวจะหาอะไรมาวัดให้ดูเลยนะครับ อันนี้ดอกยางนะครับเราจะวัดดอกยาง อันนี้ของยางของอดีตยางหลังนะครับซึ่งสลับมาแล้วนะครับ เท่านี้นะครับ อันนี้ของยางหน้านะครับ ต้องสังเกตดูว่า เหตุอย่างนี้นะครับ เพราะว่ายางหน้าเนี่ยอัตราการใช้มันจะสูงกว่า เนื่องจากเวลาเราหักเลี้ยวนะครับยูเทิร์นอย่างเงี้ยนะหรือว่ากลับรถอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกินยางดอกที่อยู่ข้างหน้ามากกว่านะครับ ยิ่งรถขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วด้วยเนี่ย ยิ่งใช้ยางหน้าหมดเร็วมาก นะครับไอ้คันนี้เป็นขับหลังนะครับ นะก็ยังกินหมดเร็วเลยครับนะ เราไม่ต้องรอจนอายุครบก็ได้ครับ เราดูดอกว่า ลงไปสักครึ่งหนึ่งของอัตราดอกใหม่นะครับ นะเรากะเอาประมาณนั้นก็ได้นะครับ ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็สลับมานะครับ ไม่ต้องทุกแสนโลหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับนะครับ แล้วแต่เราอะครับความจริงนะฮะ ก็พอสลับปุ๊บยางเส้นนี้ก็จะกินยางน้อยลงนะครับ และยางเส้นที่ไปอยู่ข้างหน้าก็จะกินมากขึ้น นะครับ อันนี้ดอกยางนะครับเราจะวัดดอกยาง อันนี้ของยางของอดีตยางหลังนะครับซึ่งสลับมาแล้วนะครับ อันนี้ของยางหน้านะครับ ต้องสังเกตดูว่า เหตุอย่างนี้นะครับ เพราะว่ายางหน้าเนี่ยอัตราการใช้มันจะสูงกว่า เนื่องจากเวลาเราหักเลี้ยวนะครับยูเทิร์นอย่างเงี้ยนะหรือว่ากลับรถอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกินยางดอกที่อยู่ข้างหน้ามากกว่านะครับ ยิ่งรถขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วด้วยเนี่ย ยิ่งใช้ยางหน้าหมดเร็วมาก นะครับไอ้คันนี้เป็นขับหลังนะครับ นะก็ยังกินหมดเร็วเลยครับนะ เราไม่ต้องรอจนอายุครบก็ได้ครับ เราดูดอกว่า ลงไปสักครึ่งหนึ่งของอัตราดอกใหม่นะครับ นะเรากะเอาประมาณนั้นก็ได้นะครับ ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็สลับมานะครับ ไม่ต้องทุกแสนโลหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับนะครับ แล้วแต่เราอะครับความจริงนะฮะ ก็พอสลับปุ๊บยางเส้นนี้ก็จะกินยางน้อยลงนะครับ และยางเส้นที่ไปอยู่ข้างหน้าก็จะกินมากขึ้น นะครับ ยางเส้นที่สลับมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ จะมีอัตราการใช้งานที่เปลืองขึ้นนะครับ นะก็ชดเชยกันนะครับ เพราะว่ายางเส้นที่เหลือน้อยเราก็ไปไว้หลังแล้วนะทีนี้ก็เอาเส้นนี้มาใช้แทนนะครับ ก็ยังใช้ไปได้อีกนานโขอยู่ครับ น่าจะหลายปีอยู่แล้ว นะ ขึ้นอยู่กับการใช้นะครับนะโอเคครับ หวังว่าคงได้คำตอบแล้วนะครับ จากการทำไมต้องสลับยางนะฮะ จุดประสงค์หลักๆคือให้มันหมดไปพร้อมๆกัน นะครับไม่อย่างนั้นมันจะหมดไปทีละคู่นะครับ นะแล้วหมดไปทีละคู่ดูเหมือนว่าเราจะเปลืองตังค์นะฮะเพราะยางมันมีอายุด้วยอย่าลืมไม่ใช่แค่ ใช้หมดแล้วเปลี่ยนใหม่ นะครับเพราะว่าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราใช้หมดไปทีละคู่นะอันนี้เป็นไอเดียท่านหนึ่งนะครับนะถ้าเราสมมุติเราใช้หมดไปทีละคู่อย่างเงี้ยแต่ว่า อายุของยางเส้นหลังที่เอามาสลับแทนเส้นหน้า นะอายุมันจะนาน นะครับซึ่งมันทำให้ยางเสื่อมนะครับแล้วเป็นอันตรายกับเรานะครับเพราะฉะนั้นจึงควรสลับเมื่อ ยางกินไปแล้วครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันหมดไปพร้อมกันทั้ง4เส้นนะครับจะได้เปลี่ยน นะพร้อมกัน4เส้นเลยนะอายุจะได้นับ reset ใหม่นะครับโอเคครับหวังว่าคุณได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับ